ไม่เห็นมีอะไรน่าอ่านเลย ไหนมาดูสิ
เอ้า กลับบ้านไปโพสต์ด่ามันดีกว่า
มาตราที่14 ถ้าเป็นการโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือบิดเบือน ทำให้ผู้อื่นเสียหายหรืออาจเกิดความเสียหาย ก็อาจเข้าข่ายความผิดโดยมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ